ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ Orthwanwaan พามาถึงหมู่บ้าน เอ่อ มิงก้นแซมนะคะ หมู่บ้านห้องว่าหมู่บ้านบาดมิงก้นแซมค่ะเพื่อนๆ เป็นหมู่บ้าน Kurort นะคะ ที่หมู่บ้านนี้ ก็ เป็นที่เอ่อ เพื่อนห้องว่าอย่างคะ พักผ่อนสำหรับท่านที่แบบผ่าตัด มาหมาดๆนะคะเพื่อนๆ ก็เห็นเป็น ซุ้มดอกไม้เบื้องดอกไม้สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะสวยหรูดูดีมากค่ะเพื่อนๆสวยงาม เป็นดอก Stiefmütterchen นะคะ เป็นดอก Stiefmütterchen ทั้งหมดค่ะ นะคะ หลายๆสีค่ะสีม่วงนะคะ ล้วนๆแล้วก็สีม่วงขาวเหลืองค่ะ Stiefmütterchen นะคะ Stiefmütterchen ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มีสีเหลืองขาวครีมค่ะเพื่อนๆค่ะ เหลืองขาวครีมประมาณหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สีม่วงเหลือง สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะสวยงาม เดี๋ยววันวานจะ ให้เบิ่งค่ะว่า พวกเรามาถึงใส่กันนะคะ พวกเรามาถึงตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ หมู่บ้านบาดเชิญบรอนนะคะบาดเชิญบรอนนะคะ ก็ เป็นหมู่บ้าน Kurort นะคะ หมู่บ้าน Kurort นะคะ ซ้ายมือก็เป็น Rathaus สีเหลืองๆ Rathaus ก็คือคำว่าอำเภอ แล้วก็มีกาแฟ ร้าน coffee shop นะคะ มีโรงแรมมีบาร์มีร้านอาหารค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วด้านหลังของ Orthwanwaan นะคะก็จะเป็นโบสถ์ประจำหมู่บ้านนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นโบสถ์ใหญ่มากนะคะประจำหมู่บ้านนี้ ก็เข้าท่าสวยหรูดูดีนะคะ เจ้าแฝดของ Orthwanwaan ก็ได้มาเข้าโบสถ์ที่นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช่แล้วใช่แล้วไปค่ะเพื่อนๆค่ะไปต่อไปต่อกันค่ะไปต่อกันเดินเข้าในหมู่บ้านกันเลยนะคะ เดินเข้าในหมู่บ้าน Orthwanwaan ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วค่ะ น่าจะ เอ่อมาเดินนะคะ หมายถึงมาเดินนะคะ ไม่ได้มาเดินที่นี่น่าจะ ยี่สิบสาม ปีนี้ค่ะนะคะ ตั้งแต่ย้ายออกไป พวกเราก็ไม่ได้มาเดินอีก วันนี้เห็นอากาศดีๆค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เห็นอากาศดีมากนะคะ วันนี้เห็นอากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเราก็เลยพามาเดินนะคะ ไปต่อกันค่ะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อกันเลย ไปต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อกันนะคะ เดินเข้าในหมู่บ้านกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปกันไปกัน Orthwanwaanจะจำถนนนี้ถ้าจำได้นะคะ จะเป็นเอ่อถนนนี้นะคะ ถ้าจำได้ก็เป็นถนนกลางหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ กลางหมู่บ้านนะคะ เราจะเดินตรงไปดู เอ่อ บ้านเก่าค่ะ บ้านเก่านะคะ อู้มีชเนนเทสด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีก็มีบ้านเก่าให้ดูด้วยนะคะ มีบ้านเก่าให้ดูด้วย อ่า นี่เลย คือตรงมุมนี้จะเป็นบ้านเก่า บ้านเก่าแก่ที่เขา ที่เขาเคยเกิดขึ้นนะคะ Am alte Kaltenbrunnen ค่ะ ถ้าเดินลงไปนะคะ ถ้าเดินลงไป นี่นะคะ นี่จำได้อยู่ประมาณนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ผู้ใดอ่านได้ก็อ่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอ่านบ่ได้ก็ เดี๋ยววันวานสิตัวต่อค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ ไปต่อกันค่ะพี่น้องเออมันเป็น ตอนนี้ก็เป็นที่ส่วนบุคคลค่ะเพื่อนๆใช่แล้วค่ะ ไปต่อกันค่ะ ไปต่อไปต่อ บ้านซ้ายมือก็น่าจะแบบเป็นบ้านเก่าค่ะ บ้านซ้ายมือนะคะ เป็นบ้านเก่ามากนะคะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามสวยงาม อ๋อ ร้านขายคันอ๋อ ร้านขายอาหาร จันดวนบ่คะ ว้าว บ้านนี่เก่าค่ะพี่น้องค่ะ ที่อยู่หมู่บ้านข้างๆกันของกับ Orthwanwaan เป็นหมู่บ้าน เป็น Kurort คำว่า Kurort ครัวก็คือสถานที่พักผ่อนหลังจากการผ่าตัดนะคะ อัน อันที่ย่างถอยหลังเพราะอย่างพี่น้องค่ะ แดดส่องหน้าผากค่ะพี่น้อง แดดส่องหน้าผากค่ะ แม่นค่ะพี่น้องค่ะ แดดส่องหน้าผาก ก็ดีอยู่นะ ก็มาเห็นบ้านงามค่ะพี่น้อง บ้านเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่ในหมู่บ้านนี้ให้เราเห็นนะคะ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนี่ยเป็นขอนไม้ทั้งขอนเนี่ยเป็นความยาวของขอนไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันค่ะ เป็นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ เป็นขอนไม้ต้นไม้ใหญ่มากค่ะ เป็นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ ยาวไปเลยค่ะเพื่อนๆ ยาวไป ประมาณนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ และแถบซ้ายมือก็จะเป็นบ้านเก่านะคะ แถบซ้ายมือเป็นบ้านเก่า สวยงามค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้วันวันวานนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินผิดทางแล้ว <laughs> สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ สวยงาม สวยงาม เราไม่ได้มาเดิน ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนถนนตรงนี้ เอาบ้านหลังนี้ก็บ้านเก่าตอนนี้คุณเจมส์ นี่ไง เออ นี่ไงเป็นไม้ เป็นไม้เลยค่ะ ที่ ที่เหลียวเห็นเป็นลาย เป็นสีสีเฉกเช่นสีนี้นะคะ ที่เพิ่นทาสีไม้ไว้ค่ะเพื่อนๆ คือรักษาไม้ไว้นะคะ คือการรักษาไม้ไว้ให้คงทนนะคะ สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะ สวยงาม ไปต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ Orthwanwaan มาตลอดค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม เข้าเจ้าก่อสร้างใหม่ โอ้ บ้าน บ้านนี้ก่อสร้างใหม่บ่ ว้าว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  ยี่สิบสาม ปี มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยี่สิบสาม ปี เปลี่ยนแปลงเยอะมากๆ ตรงนี้จำได้เดินผ่านเข้าไปค่ะ นี่ เป็นถนนซอยเล็กๆค่ะ เดินผ่านเข้าไป จะทะลุอีกฝั่งหนึ่ง อือฮึ สมัยนั้นเดินมาตามลูกบ่ บ่แม่นค่ะพี่น้อง โอ้ย จำผิดอีกแล้ว โอ้ ร้านขนมปังร้านนี้เราเคยมาซื้อเพิ่นขยาย เป็นร้านขายของด้วยค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ บ้านหลังนี้งามค่ะ บ้านหลังนี้งามค่ะพี่น้องค่ะ สีเหลืองกับสีน้ำตาลค่ะ เก่าแก่ค่ะ อ่า ที่เพิ่นเขียนนะคะ เพิ่น เพิ่นเขียนบอกว่าบ้านแอนโน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า คือปีที่ก่อสร้างขึ้นนะคะ ปีที่ก่อสร้างขึ้นค่ะ นะคะ ใช่แล้ว ใช่แล้วเป็นปีที่ก่อสร้างขึ้น ฟักแหวก อ๋อ บ้านหลังนี้ บ้านนี้คือก่อตั้งขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คือว่าจังสั้น แต่ว่าเพื่อนเขียนไว้ตรงตัวบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนเขียนไว้ตรงตัวบ้านก็คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan นะคะ Orthwanwaan พามาดูบ้านเก่าเพื่อนๆพามาดูหมู่บ้านเก่าๆที่ท่านเจ้าของบ้านอนุรักษ์ไว้ให้เป็นให้ลูกหลานได้เห็นว่าเขาสร้างมาเก็บไว้ตั้งแต่พศไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพื่อนๆคะขอบคุณมากมายค่ะ ที่เป็นกำลังใจ Orthwanwaan นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปในหมู่บ้านต่อนะคะ จะเป็นช็อตๆไปนะคะ พี่น้องค่ะ แม่นค่ะพี่น้องย่านสุเจ้าเบื่อแหมอือหือคัดจังว่าก่อนเนาะค่ะเนาะไปต่อกันค่ะ ไปต่อไปต่อ